ป๊าดโธ่ น้ำหั้นนะ สบายดีป้าลุง สบายดีทุกหม่องทุกบ่อน พ้อกับช่องน้องอรคือเก่าป้าลุง เออ กล้าเขาเจ้างามเลย เขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้ว แล้วตกกล้าเลยบ่เนาะ ตอนนี้กำลังขี่รถอยู่ป้าลุงเอ้ย กล้องก็สิสั่นๆ แหน่ป้าลุง เพราะว่ากำลังขี่รถอยู่ ทางนี้น้ำหลายกว่าอยู่บ้านเฮาอีก แถวนี้เขาเจ้าเฮ็ดนาแซงแล้วเนาะ เฮามาตอนนั้นเนาะ สงสัยเกี่ยวข้าวแล้วแหละ หว่านกล้าเลย <laughs> มื้อนี้ออกเลาะ มื้อนี้สายเลาะว่าซั่น จักสิพากลับทางใดว่าซั่น เลาะไปเรื่อยๆ แห้งแฉลด อันนี้ยังว่าน้ำจนเต็มไฮ่แล้วว่ะ แบ่งไปทางบ้านเฮาแน่เนาะ ป๊าด พู้นน่ะ ป๊าด ไฮ่นาแฮงกะอันน้ำหลาย ข้างนี่กะ พาเบิ่งอันทุ่งไฮ่ทุ่งนาไปนำป้าลุงเอ้ย น้ำหั้นนะโคตรหลาย ตามทางไปป้าลุงเอ้ย สิเป็นบัว ป๊าด หญ้าหั้นนะ ป๊าด หญ้านะ
แม่นหญ้าเนี่ย จักต้นหยัง
แถวนี้แหละเขาเจ้าเฮ็ดนาหว่านหว่างปีก่อนๆ น่ะ มีตั้งแต่หญ้าอันนี้แหละ ต้นหญ้ามันสูง ตอนนี้เฮากะไหว้พระทาดโพ่นแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วป้าลุงเอ้ย แต่ว่าเฮาบ่ได้ถ่ายคลิป คาบ่มีมือว่างป้าลุงเอ้ย สังเกตน้ำ <laughs> บ่อนเขาเจ้าปล่อยปลาป้าลุงเอ้ย แต่ว่าเฮาอันนั้น ตอนเขาไปไหว้พระทาดโพ่นน่ะบ่ได้ถ่ายป้าลุงเอ้ย เนื่องจากว่ามือบ่ว่าง คาจับดอกไม้แล้วก็จับขันหมากเบ็งป้าลุงเอ้ย อันนี้น่ะสิเป็นบ่อนเขาเจ้ามาถ่ายรูป แบบเป็นบ่อนเขาเจ้าปล่อยปลาปล่อยอันนั้นป้าลุงเอ้ย อันนั้นทางพู้นสิเป็นตลาดบ่อนเขาเจ้าขายข้าวปุ้นขนมจีนหั้นแหละป้าลุงเอ้ย เฮามากับหมู่มื้อนี้ป้าลุง มาพระทาดโพ่น เพิ่นบ่อยากเสี่ยงซีบ่ นี่เขาเจ้าขายปลา คนก็หลายอยู่ป้าลุง แต่ว่าบ่หลายแฮงปานใด เพราะปกติในวันศีลหลายกว่าหมู่ วันศีลเขาเจ้าสิมาหลายวันศีล ฝนตกหากะเซาหว่างกี้นี่ป้าลุงเอ้ย ฝนตกน้ำหงอยู่นี่ เจ้าว่าตอนเมือเจ้าว่าสิตกฮำเฮาอีกบ่จัก บ่ทันได้อยากเปียกปานใด ก็สิได้เปียกอยู่ป้าลุงเอ้ย สิเป็นบ่อนเขาเจ้าขายดอกไม้ ดอกอันนี้งามอีหลี เฮ้ย บ่อยากถ่ายรูปอีกบ่ ย่านว่าอยากถ่ายบ่ดอกไม้ ไป ย่างออกไปหาพู้นแหละ
ฝนตกแฮง
<laughs> ดอกเข็มงาม เฮาก็สิย่างออกไปตลาดบ่อนเขาเจ้าขายข้าวปุ้นแหละป้าลุงเอ้ย ตอนนี้หิวข้าวยังบ่ได้กินข้าวเช้าเลย พากันไปกินข้าวปุ้น เห็ดบ่เฮ้ยนะ เห็ดปวกเด้นะ เขาเจ้าขายเห็ดปวก ว้า หลายอีหลี มานำทางนี่เขาเจ้าขายเห็ดเต็มจนสุดทางป้าลุงเอ้ย แล้วเขาเจ้าโตอยู่นอกเขาเจ้ากำลังเฮ็ดใหม่ โตนี้เขาเจ้ากำลังเฮ็ดใหม่ บักใหญ่ ทางนี้สิเป็นตลาด ฮะ หมากตาลนี่บ่ไหวแล้ว เมื่อวานนี่กินจนเจ็บท้อง <laughs> หมากตาลละว่า หมากตาล บ่ <laughs> หลาบแล้วหมากตาล หมากไม้ ทางนี้สิเป็นบ่อนเขาเจ้าขายข้าวปุ้นขนมจีนป้าลุงเอ้ย ขายหมี่กะทิ หมากตาลหลายอีหลีเนาะ <laughs> ช่วงนี้หมากตาลกำลังระบาด ผู้เฮ้ยไปหว่างสุดๆ ผู้เฮ้ย หาได้แซ่บแม่ ทางใด หาสุดท้ายบ่ได้จังบ่มีคน เอาข้าวปุ้นสองถ้วย ว่าเขาเจ้าขายป้าลุง มีตั่งให้นั่ง <laughs> คนบ่หลายปานใดป้าลุงเอ้ย ถ้าเป็นวันศีลนี่คนหลาย เป็นตากินบ่ป้าลุง มีทั้งเลือด แล้วก็มีข้าวปุ้น เป็นตาแซ่บกะด้อ ก็มีหมากถั่ว ทางนั้นน่ะคนออกไปเบิดเลย พากันกินอิ่มแล้วป้าลุงเอ้ย แต่ว่าตอนกินน่ะบ่ได้ถ่าย เนื่องจากว่าคนหลาย <laughs> เขาเจ้ามาใหม่คนก็หลายป้าลุง โดย กกตาลตัวนี้โคตรสูง อันนี้เขาเจ้ากำลังเฮ็ดใหม่ป้าลุงเอ้ย นี่นะสิเป็นเรือนเก่า เป็นบ่อนจอดรถ แต่ข้าวบุญน่ะแถวนี้นะ ฮ้านเต็มเบิดป้าลุงเอ้ย อันนี้เป็นบ่อนจอดรถใหญ่ข้างทางนี้ โอ้ ป้าลุงเอ้ย แบบหมุนอ้อมๆ อันนี้ทางใน สิพากันเมือแหละป้าลุง บัดนี้นะ มาฮอดนี้ก็สิได้ลาแล้วป้าลุง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอรแหน่เด้อป้าลุง พ้อกันคลิปหน้าป้าลุง สบายดี